สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับ รองรับ 2 ระบบ ทั้ง PC และ Android ครับ มาก็ คลิปวิดีโอนี้ก็เปิดกาชาอีกแล้วนะครับผมนะก็ ยังไม่ได้ของ rare เลยนะโอ้โหแบบนานมากเลยอ่ะแบบไม่รู้จักของ rare ในกาชาแล้วอ่ะ โอเคสัปดาห์นี้ครับผมมา lucky กาชาปองก็256นะ ข้างในเนี่ยมีของหลายอย่างให้ลุ้นนะแต่ผมยังไม่เคยได้ของที่มันเพิ่มเข้ามาเลยนะพวกแบบ HD Ori Ilu อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีโอกาสได้ HD ด้วยนะซึ่ง HD Ori Ilu เนี่ยมีคน ใช้เรื่อยๆก็คือมันขายออกแน่ๆนะถ้าได้มานะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแคทคอนนะ50กับ100อะไรอย่างเงี้ยสัปดาห์นี้ก็จะมีเป็นคอร์สบับเบิลซีนะหรือคอร์สประดับซ้าย15 เปอร์นะน่าจะสูงสุดนะตอนนี้แล้วนะ15 เปอร์ของประดับ โอเคก็มีอะไรอีกอ่ะ ปีก Butterfly ก็เป็นพวก Perfect Dot พวกปีพวกสายหลบเนาะ ก็ เสื้อคลาส4เสื้อ C4 ช่วงนี้ก็ราคาไม่แรงมากนะซื้อตามกลุ่มได้สบายๆเลยนะไม่ค่อยมีอะไรแพงเลยอย่างนี้ ลองลุ้นดูแล้วก็มีไข่อีก ผมมีมา4ใบเนาะเดี๋ยวเปิด4ทีแล้วก็ ไข่อีก8ใบ แต่ก่อนเนี่ย4ทีเนี่ยโอ้โหมันเน้นมากเลยนะ เดี๋ยวนี้4ทีไม่เน้นให้เลยนะ ก็ไปกันแบบไวๆ <laughs> น่าจะไวจริงๆอะ <laughs> ขอของแรกสักชิ้นเถอะโอ้โหซีซีอยู่แล้วนะ เจ้าประจำอย่างน้อย HD มาก็ชื่นใจนะ อะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ CC อ่ะ ให้ได้ลุ้นหน่อยว่าดีผมมันน่าจะแบบ บั๊กอะ <laughs> ก็ต้องไปเอาไอดีอื่นมาเปิดแล้วผมว่า โอเค พิงค์ color name ได้สีชมพูมาก็ถือว่า ใกล้ละ ถ้าหนีจาก CC ได้ก็น่าจะ ใกล้ได้ลุ้นของอื่นอยู่ ไข่ก็น่าสนใจนะ Polar Score โอ้โห CC นี้น่าสนใจกว่า ไม่เคยได้เลยอ่ะพักหลังๆมานี่คือแบบ ขนาดแบบเปิด6ใบก็แล้วนะเปิดทีนึง6ใบก็แล้วนะแต่ส่วนใหญ่เปิด4เนาะ ก็ยังแบบไม่ไหวอ่ะ ยังไม่ค่อย ได้ของดีเลย โอ้โหตกใจเห็นมีสีสีนึกว่าใช่ เอาไข่มาไม่มีอะไรให้เปิด ซื้อเลยดีกว่า จัดไปไปสรุ่น เหลือ50อ่ะก่อนเปิดไข่แถมเดี๋ยว ขอเปิดไข่คอร์สก่อนแล้วกัน เผื่อดวงมาทางนี้ ตัว8เปอร์อะไรมันออกนะ ก็อยากได้ผ้าคลุมนะผมอยากได้ผ้าคลุมแต่ก่อนผมใส่อยู่เท่ดิ ขอแบบคอร์สสวยๆหน่อยเด้ มาเลย โอ้โหแล้วมันไปหยุด เรียบร้อยไหลๆถ้าไหลๆหน่อยได้ลุ้นเลยส่วนใหญ่มันไหลไปไม่ถึงอ่ะมันจะอยู่ช่วงตรงกลางอ่ะ4 เปอร์ผมว่า มันนิ่งแล้ว โอ้โหแล้วแถวๆนี้โคตรกากอะคอส ลูกไฟหน่อยไหลไปลูกไฟยังโอเคหน่อยลูกไฟ เฮ้ยไหลไปไหลไป โอ้ยไหลไป4 ทีนี่ขึ้นของแร่เลยนะ โอ้โห เศร้าอ่ะ โอเค ไปกันต่อปึ้ง เฮดดี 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 เฮดดีอุ้ยตกใจ ปึ้ง มา มาโอ้โห มา โคตรจะท้อ โอ้ท้อเกิน <coughs> แม่งเศร้าจังวะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะไม่มีอะไรที่แบบแลออกมาเลยนะ ไข่ก็ยังได้4 เปอร์เลย โอเคครับฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม